Beta51 มีอะไรใหม่บ้างไปดูกัน rework 2ฮีโร่ 1. แอสเซนกา skill 1ถูกปรับให้เป็นนาฬิกาทรายเหยียบวง skill 1ของตนเอง จะเป็นอมตะคล้ายกับไอเทมแข็ง และยังสามารถกด skill 1อีกครั้ง เพื่อยกเลิกอมตะได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นาฬิกาทรายสามารถ combo ชิ่งไปมากับ skill 2ได้ด้วย แบบนี้เลยค่ะ ส่วน skill 2และ 3 ยังเหมือนเดิมไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนค่ะ 2. เซลฟิสบนหลอด HP ของเซลฟิสจะมีจุด mark อยู่ 2 จุด จุดแรกคือ HP 33%จุดที่ 2 คือ HP 66%ปรับใหม่ skill ติดตัวเมื่อเซลฟิสพลังชีวิตลดลง ถึงจุด mark จะปลุก 3 ศักยภาพ 1. ลดความเสียหาย เมื่อเซลฟิส HP 100%จะลดความเสียหาย 5%และเมื่อเซลฟิส HP ลดน้อยกว่า 66%จะลดความเสียหาย 10%และเมื่อเซลฟิส HP ลดน้อยกว่า 33%จะลดความเสียหายสูงสุด 20% 2. skill 1 เพิ่มระยะการพุ่งโจมตี โดยปกติเมื่อ HP เยอะจะพุ่งได้สั้นมาก แต่เมื่อเซลฟิส HP น้อยกว่า 66%จะเพิ่มระยะการพุ่ง 50 หน่วย แล้วเมื่อเซลฟิส HP น้อยกว่า 33%จะเพิ่มระยะการพุ่ง 100 หน่วย 3. เมื่อถึงจุด mark แต่ละจุด จะ reset cooldown skill 1 ใช้ได้ทันที ต่อไป skill 2 โจมตีศัตรูถึงจุด mark จะได้เกราะขาว หลังจากถึงอีกจุดเกราะขาวจะเปลี่ยนเป็น HP และเมื่อใช้ skill 2 ถึงจุด mark ก็จะถูก reset cooldown ด้วยค่ะ ส่วน ulti ถูกปรับมาให้แรงขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการเติมเกม RoV ขอแนะนำ Gas Top Up ถูก สะดวก คุ้ม ปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงแค่เลข Open ID ในการเติม การันตีด้วยผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่น ๆ อีกมากมาย หากสนใจเติมเกม add LINE Gas Top Up มี at ด้วยนะ หรือสามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ค่ะ ฮีโร่ใหม่เอสลัสหรือเบน ฮีโร่ตัวนี้พิเศษตรงที่มี 4 skill 3 ร่าง และสามารถแปลงร่างได้ skill ในแต่ละร่างจะไม่เหมือนกัน ร่างแรกร่างคนจะอยู่ถึงเวล 3 skill 1 พุ่ง skill 2 ปาดาบ เมื่อถึงเลเวล 4 ถ้าอัพ skill 3 จะเป็นร่างเทพ skill 1 กดชาร์จเพื่อพุ่ง สกิล 2 กดชาร์จปาคลื่นดาบ สกิล 3 กดชาร์จปาคลื่นดาบ ยิ่งกดชาร์จนานก็ยิ่งแรงขึ้นด้วยค่ะ และเมื่อกดสกิล 4 ของร่างเทพ ก็จะแปลงเป็นร่างปีศาจ สกิล 1 กดชาร์จเพื่อวิ่งไวและเพิ่ม HP สกิล 2 ฟาดดาบ สกิล 3 ยกขึ้นจากพื้นและ stun และเมื่อกดสกิล 4 ของร่างปีศาจก็จะแปลงร่างกลับไปเป็นร่างเทพค่ะ การปรับสมดุล 5 ไอเทม 1. Amulet จะไม่มีลด cooldown และพลังชีวิตลดน้อยลง แต่ปรับใหม่เพิ่ม 150 เกราะ 100 ต้านทานเวท พลังชีวิตหายไป 500 เหลือ 1,500 พลังชีวิต สกิลติดตัวเมื่อก่อนจะฟื้นฟูตอนไม่ได้ต่อสู้ ปรับใหม่ ฟื้นฟูได้ในขณะต่อสู้ 1% ของพลังชีวิตทุก 2 วิ แต่ถ้าไม่ถูกโจมตีภายใน 3 วิ การฟื้นฟูก็จะถูกเปลี่ยนเป็น 4%ค่ะ 2. ไกอา ต้านทานเวท และพลังชีวิตเท่าเดิม ไม่มีความเร็วเคลื่อนที่ 5%แล้ว แต่จะปรับและเพิ่มสกิลติดตัวใหม่ ปรับใหม่สกิลติดตัว เมื่อได้รับความเสียหายจะฟื้นฟู 5%ของพลังชีวิตสูงสุดภายใน 2 วิ cooldown 10 วิ เพิ่มใหม่สกิลติดตัวทุก 10%ของพลังชีวิตที่เสียไปจะฟื้นฟูบวก 5% 3. มุรามาสะ ปรับใหม่บวก 80 พลังโจมตี บวก 500 พลังชีวิต ลด cooldown 10%เท่าเดิม สกิลติดตัวเจาะเกราะลดน้อยลงจาก 40%เหลือ 35%ค่ะ 4. เคียว ไม่มีลด cooldown แล้ว แต่ปรับใหม่ได้บวก 75 พลังโจมตี บวก 15% ความเร็วโจมตี บวก 500 พลังชีวิต สกิลติดตัวเป็นอมตะเมื่อพลังชีวิตต่ำ และป้องกันความเสียหายในระยะเวลาสั้นๆ เหมือนเดิม แต่จะวิ่งเร็วและโจมตีเร็วขึ้น 25%เป็นเวลา 0.75 วิ หากสะสมครบ 4 นาที จะเพิ่มเอฟเฟกต์เป็น 1.5 วิ cooldown 120 วิ 5. ดาบแดง ปรับใหม่มีลด cooldown บวก 5%แต่พลังโจมตีจะถูกลดลงเหลือ 180 ส่วนสกิลติดตัวเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับการปรับสมดุลครั้งนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ